มาค่ะ วันนี้เราจะมาดูการเดินระบบน้ำกันนะคะ เริ่มต้นจาก
จากจากเมนเมนหลักนู่นครับ ตรงนู้นนะครับสองนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมาทอดพาดมานี่เป็นเมนนิ้วครึ่งอันนี้นิ้วครึ่งนะครับ พอนิ้วครึ่งเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่รถ
ค่ะ
เหลือสี่หุ่น ใช่ไหมครับ สี่หุ่นใส่ก๊อกด้วยนะครับต้องใส่ก๊อกเพราะว่า เหตุผลที่ใส่คือ ไอ้ทางมาเนี่ย มันจะสูงต่ำไม่เท่ากันก็เลยต้องเอาไว้ ปรับระดับน้ำ
ค่ะ
พอระดับน้ำเนี่ยมันจะวิ่งไปข้างล่างเราจะได้หลีตัวนี้ข้างบนเราก็เริ่มเปิดแรงแรงแรง น้ำมันจะเสมอกัน เนี่ยระยะการเจาะเจาะหัวเนี่ยเจาะหัวน้ำเนี่ยอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยเมตรหนึ่งแล้วก็ฝังหัวลงเงี้ยน้ำมันจะเป็นลักษณะ ครึ่งครึ่งซีกครับน้ำมันจะไปอย่างเงี้ย อยู่วงน้ำอยู่ประมาณหนึ่งเมตร ทุกทุกต้น แต่ว่ากรณีในแถวนี้ ไม่น่าเกินแปดต้น เพราะว่าถ้าเกินแปดต้นน้ำมันจะ ปลายนู่นน้ำมันจะอ่อน น้ำจะไม่เสมอแต่ถ้าระดับหกหกต้นเจ็ดต้นอย่างเงี้ย น้ำจะเสมอ
ค่ะ
เราก็ตั้งระบบระบบก๊อกตัวนี้เอา
อืม
น้ำจะเป็นฝอยละเอียดระบบเนี้ยลงทุนน้อย
ค่ะ
ที่สำคัญคือลงทุนน้อย หัวละบาทเดียว
คนละบาทเดียว
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้เลยอยู่จนอายุสิบห้า ยี่สิบปีไม่ต้องเปลี่ยน ตั้งแต่ต้นเล็กขนาดนี้ จนยี่สิบปีก็ยังใช้หัวนี้อยู่
ค่ะ
ครับผม
สนใจมีต้นพันธุ์นะคะ ติดต่อมาได้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ ทิ้งเบอร์ไว้ที่หัวคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ๋อเขาเป็น เนี่ยเห็นไหม ทางไหนว่าแสงมันจะได้ เวลาเราถ่ายไปเนี้ยมันจะได้ไหมเห็นเห็นเห็นไหม
ได้หมดได้หมด จ้ะเห็นเห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ที่เราเราเจาะน้ำไว้เมื่อกี้ใช่ไหมเราเปิดทดลองให้ดูครับนี่ ดูวงน้ำมันครับ เมตรหนึ่งอะ เมตรถึงเมตรฝ่าแล้วนะ แล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เปิด
สวย
ถ้า submerse บาดาลอันนี้มันเป็น submerse บาดาล แรงครึ่ง นิ้วครึ่ง มันจะได้ครั้งหนึ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าต้น ถ้าหัวอย่างนี้นะครับจะได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าต้น เปิดหนึ่งชั่วโมง เปลี่ยนไปล็อกอื่นได้เลยครับเปียกแน่นอน
สวยเลย
เห็นนะครับนี่น้ำ
ค่ะ
เห็นไหมดูจากที่มันเปียก ดูดินน่ะ
มันอยู่นาน
เดี๋ยวรีนะรีน้ำก่อน น้ำแรงไปหน่อย
แรงแรง
ไปหาต้นข้างบนมั่ง
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่มันจะไม่ได้ ทุเรียนเทศ ทุเรียนเทศ หวัดดีดิ ก็ทุเรียนเทศไม่หวัดดีได้ไง
พระเทศจังว่าไอ้อะ
เออ ที่หลังไอ้มะเขือเทศหลังบ้านก็ต้องไหว้นะ
ต้องว่าอย่างนี้